สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ
อุ้ยหน้ามืดเลยอะ
เลยเหรอ
ไปเดี๋ยวแป๊บนึงเอานี้ขออันนี้ลงนิดนึงได้ไหม
ไฟมันแสง ไฟมัน
เพราะว่าพอสูงสูงกันหมดเลย
ไปเลยแมนด้า
ค่ะ
แป๊บนึงนะลูก
ได้ไหมคะ
เจ้าของก็สวย
ได้ไหมคะ
เออเออ
อ่ะไปแล้วนะทุกคนโอเคมาด้าจ๋าวันนี้แถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการตัวแทนของประเทศไทยเป็นไงบ้างคะลูก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ตื่นเต้นจริงๆ ก็จะบินกันแล้วเนาะของ Miss Supra บินวันที่ 9 นะคะ แล้วของมิสเตอร์วันที่ 16 เพราะฉะนั้นมันแบบเวลามันกระชั้นชิดมาก วันนี้ก็เลยรู้สึกดีใจที่ได้มาเปิดตัว ทุกคนจะได้เห็นความออร่าของทั้งมิสและมิสเตอร์ด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนน้องมิเชลขึ้นมาก็คือรู้สึกว่า โอ้โห เขามีความ star aura ความเป็น performance เนาะเขาแบบสามารถขึ้นมาแล้วทำให้ดึงดูดทุกคนได้ บวกกับ
แล้ว
ไนท์ด้วยค่ะ
เหตุผลค่ะเหตุผลที่เรามาเลือกมิเชลเนาะ
เหตุผลที่เลือกใช่ไหมคะ
เพราะอะไร
จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นแฟนนางงามอยู่แล้วค่ะ ดูทุกเวทีไม่ว่าจะปีไหนก็ตามก็คือ Prelim Final เราต้องได้ดู แล้วเราก็เห็นน้องมิเชลมาจากการประกวด
ค่ะ
Miss Grand Thailand นะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่น่ารัก
อืม
เคยอยู่ช่อง3กับหนูด้วย
จ้ะ
ก็เลยรู้สึกว่าน้องน่ารักจังเลย ถ้าแบบมีโอกาสก็อยากจะให้น้องไปแล้วเหมาะกับเรามา collaborate กับพี่ณวัฒน์พอดีก็เลยรู้สึกว่าดีใจค่ะ
กว่าจะมีดีลนี้
เหตุผลที่เรา ไม่เลือกที่จะประกวดเองค่ะนางงามของเวทีเราเองเพราะอะไรคะ
คือด้วยเวลาที่มันกระชั้นชิด partner ของด้าคุณจุ๋มจิ๋มอะค่ะ เขาเข้าโรงพยาบาลคุณ <laughs> เข้าโรงพยาบาลหลายวันแบบ
อื ม
อะไรนะน้ำท่วมปอด
อืม
แล้วก็มีหัวใจที่มันผิดปกติ แล้วเขาเหมือนเป็นคนสำคัญที่จะดำเนินเรื่องอะค่ะ แล้วเราก็ทำงานเยอะ เราก็ไม่ได้สามารถมาทำตรงนี้ได้ แล้วบวกกับอีกหลายๆอย่าง เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะทันค่ะ
อืมเหตุคือนางงามมีเยอะแน่นอนแม้กระทั่งเวทีมิสแกรนด์ก็มีหลายคนทำไมถึงเป็นมิเชลเลย
ค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกไปน้องเขามีเสน่ห์ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนตัวด้าเองอะพอดูแล้วเรารู้สึกว่าเราถูกจริตกับน้องเขาใช่ค่ะ
ค่ะ
บวกกับตอนไปคุยกับพี่ณวัฒน์ด้วยพี่ณวัฒน์ก็บอกว่ามันดีค่ะ ใช่น้องมิเชลดี แล้วก็เป็น option ที่ดีค่ะ
แสดงว่าตรงบริบทมีซุปราด้วยใช่ไหม
นาน
ที่จะไปซุปรา
ตรงบริบทไหม อันนี้ก็ นี่ไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูช่วงตอนประกวด
เออ
ว่าจะเป็นยังไง แต่ณตอนนี้ด้ามองว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่สมบูรณ์แบบค่ะ
ที่เหมาะที่สุด
ดีลนี้เกิดขึ้นนานไหมลูก
ดีลนี้เกิดขึ้นนานไหม ก็ไม่นานมากนะคะ
อ่า
ไม่นานมากแต่ก็ไม่ได้เร็วมาก ก็มีหลบๆนักข่าวบ้างอยู่
<laughs>
<laughs> เพราะว่ายังตอบได้ไม่เต็มปาก
ยังตอบอ๋อ
ไม่ได้ตั้งใจนะคะขอโทษด้วย
นี่ <laughs> นี่คือเหตุผลที่หลบไปหลบมาบ้าง
โอ้มันพูดยังพูดได้ไม่เต็มปากกลัวแบบพูดอะไรแบบอุ๊ยเดี๋ยวหลุดเองมัน
เออ เออ อ๋
เออ
จะไม่ดีก็เลยเนี่ยค่ะมันเต็มปากละ
อ
ในวันที่เข้าไปคุยกับพี่ณวัฒน์อะค่ะเราคุย
เออ
ค่ะ
กันยังไงบ้าง
เอา
อัน
อ่ะ
อ่ะทางนี้ก่อน
ก่อนค่ะ
อ่ะค่ะอะไรนะคะ
เออ
วันที่ไปคุยกับพี่ณวัฒน์ว่าแบบอ่ะอยากจะเลือกมิเชลไปนะอะไรเงี้ยเรา
วันที่คุยกับพี่ณวัฒน์
ค่ะ
คุยยังไงกันบ้างเรื่อง detail กับพี่ณวัฒน์
จริงๆวันนั้นก็มีทีมภูเก็ตไปด้วยค่ะมีพี่กบพี่คิมแล้วก็พี่ปอนก็เข้าไปก็พูดแบบพูดตรงๆเลยค่ะว่าเออเนี่ยเหมือนอยากจะได้ตัวแทนของ Miss Grand ไปประกวด Supra มันจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งพี่ณวัฒน์เขามีคอมเมนต์ยังไงบ้างตอนนั้นเขาพูดเขาตอบกลับยังไงอ๋อได้เลย
ได้เลย ได้เลยใช่ค่ะ
เขามี choice มาให้ด้าเลือกกี่คนครับ
ก็เนี่ยค่ะใน Miss Grand เลย Miss Grand Thailand
ก็คือด้าสามารถเลือกได้เลยว่าด้าอยากเลื่อกใครใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะแต่ว่าก็เป็นทีมเวิร์กที่เลือกด้วยกันว่าโอเคเอาเป็นน้องมิเชล
อ๋อ
อืม
หลายคนมองว่าการที่เราเลือกมิเชลอ่ะเป็นเพราะว่าด้วยเรื่องของเอกสารด้วยหรือเปล่าเป็นเพราะว่าเหมือนมิเชลถือสัญชาติที่มันเป็นสัญชาติวีซ่าเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ
แต่อันนี้คือยืนยันว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้
มา ไม่ค่ะมารู้ทีหลัง
อ่า
ว่าเป็นสัญชาติมีเยอรมันด้วยใช่ไหมคะแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ย
อ่าใช่
perfect มาก
อืม
เพราะตอนแรกที่เข้ามาหนูก็ยังถามพี่ณวัฒน์อยู่เลยว่าน้องเป็นลูกครึ่งอะไรนะคะ ก็ยังไม่รู้ก็ถือว่าเป็นแบบ lucky มากๆ
ก่อนหน้านี้มีตัวเลือกแบบกี่คนคะด้าที่แบบว่ามองไว้
คือจริงๆถ้าจะให้
มี มี
list มาว่ามันมี1 2 3 4 5คนเนี่ยน่าจะพูดยากค่ะเพราะว่ามันมีแบบคนค่อยๆพาแล้วคนนี้ดีไหมคนนู้นดีไหม
คนนู้นคนนี้บ้าง เออ
มันผ่านมาเรื่อยๆค่ะ
แปลว่าเราก็ทำการบ้านไว้นานเหมือนกันว่าจะเป็นใคร
ใช่ ใช่ ใช่
มันเลือกยากไหม ด้ามันเลือกยากไหมในความรู้สึกเราว่าแบบกว่าจะเคาะมาเป็นมิเชล
มันเลือกยากไหมคือมันก็ จะถามว่ายากไหมมันก็ยากมันไม่ยากมันก็ไม่ยากอะค่ะพอเรารู้สึกว่าเออมันใช่แล้วมันก็ไม่ได้ยากค่ะแต่ว่าเราก็อยากจะเลือกคนที่แบบเป็นตัวแทนประเทศไทยให้ดีที่สุดเนาะ
ก่อนหน้านี้มีเรียกคุยหรือเรียกสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ไหมครับเพื่อจะได้ดูว่ามันถูกจริตกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตรงกับบริบทที่เราจะพาเขาไปประกวดหรือเปล่า
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเรียกสัมภาษณ์อะไรค่ะแต่ว่าจากการพูดคุยกับพี่ณวัฒน์เขาพี่ณวัฒน์คือรับรองอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออน่ารักก็โอเค
อืม
พอโอเคแล้วเนี่ยพอเรารู้ว่าเป็นน้องแล้วแล้วก็ คือน้องรับรู้แล้วใช่ไหมคะก็มีการแบบพูดคุยโทรคุยกันในไลน์อะไรอย่างเงี้ยคือน้องน่ารักมากจริงๆอะ
ด้าพี่ขอย้อนถามที่ด้าบอกว่าตอนก่อนหน้านี้ลงเขาไม่กลัวจะโป๊ะแตกอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้คือทุกอย่างเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะกลับไป
ค่ะ
follow Instagram ของเขาไหม
คือที่บอกว่ากลับไป follow อะจะบอกว่าไม่เคย follow ตั้งแต่แรกเพราะว่าตอนแรกที่ยังไม่ได้เปิดตัว
เออ
ND ใช่ไหมคะก็เหมือนเราก็รู้สึกว่าถ้าไป follow มันต้องโป๊ะแน่เลย
อืม
แล้วเราก็เลยไม่ได้ follow แล้วพอเปิดตัวก็ลืมไปเลยไม่ได้ follow เลยใช่
เราไม่ได้ฟอลตั้งแต่
ใช่ค่ะ
แต่มีไลน์
อแมนด้าอย่างวันนี้เราได้ตัวแทนเรียบร้อยแล้วอะค่ะเราได้มีการคุยกับทีมเก่าที่เราได้มีการวางไว้ไหมว่าจะมีใครมาเป็นผู้จัดการกองหรืออะไรเงี้ยเราได้มีการเคลียร์หรือว่าคุยกับเพื่อนเขาไหมเออ
และ เพราะก่อนหน้านี้มีการแต่งตั้งไปแล้วอะไรเงี้ยว่าเป็นพ่อ
ใช่
ป้านะ
อ๋
อ่า
ว่าเป็นแพรวนะ
ออ๋ออ๋ออ๋อก็ มีคุยทุกคนอะทุกคนเป็นเพื่อนเป็นคือคนสนิทของเราอยู่แล้วเนาะอย่างแพรวก็มาประกวด
อืม
Miss Universe Thailand อย่างพี่กบพี่คิมทีมภูเก็ตก็คือเราสนิทเราคุยตลอดอยู่แล้วคือรู้จักกันมาเป็นลูกสาวเกือบ10 ปีเป็นก็10
อ่า
ปีแล้วอะค่ะใช่ส่วนพี่พรฟ้าก็โทรบอกตลอดค่ะว่าแบบ
อืม
วันนี้ได้ไปมีโอกาสไปสัมภาษณ์พี่พรฟ้าเขาบอกว่าอยากจะเคลียร์หรืออยากจะแบบว่ามาขอโทษพี่ณวัฒน์ต่อหน้าอะไรเงี้ยในฐานะด้าได้เข้ามามีส่วนร่วมกับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกาวใจ
บ้านหลังเดิมแล้วก็เป็น
เป็นกราว
เป็น
กาวใจ
ใจ
กาวใจให้ไหม
อยากเป็นกาวใจให้พี่เขาไหม
ก็ถ้าสมมุติว่า กาวใจแปลว่าอะไรนะคะ
เอ่อ
เชื่อมคนกลางคนกลาง
อ๋ออ๋อ
คนกลางในการแบบว่า
ความสัมพันธ์ในครั้งนี้
เชื่อมความสัมพันธ์
อ๋อ
โอเค
<laughs> กาวใจถ้าสามารถเป็นได้ก็อยากเป็นค่ะเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้
เออ
อยากมีปัญหากับใครเราเองก็ไม่ได้อยากให้ใครแบบต้องมา
อ่า
มีปัญหากัน
มีปัญหากันถ้าสามารถทำได้ก็อยากจะทำแต่ว่าด้าเองก็ไม่ได้ มีส่วนใน สามารถตัดสินตรง
ตรงนี้
อ่า
นี้ได้
จริงๆตอนนี้เราพอทราบข่าวไหมเรื่องพรฟ้ากับพี่ณวัฒน์เราก็อาจจะไม่ได้แบบถึงกับดี100%อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เห็นบ้างๆค่ะ
อ่า
เห็นผ่านๆบ้าง
มีลำบากใจไหมคะพอเราจะต้องมา
มาทางนี้
ร่วมงานกับพี่ณวัฒน์แล้วทางพรฟ้าเองก็ยังมีเรื่องที่แบบ
คอยมาช่วยเราช่วย support เราอะไรอย่างเงี้ย
บาดหมางกันอยู่
ค้างผ่านใจ
คือสำหรับด้าเองอะค่ะด้าเป็นคนที่ พูดคุยกับทุกๆฝ่ายอยู่เสมอเพราะฉะนั้นทุกคนจะรับรู้ทุกอย่าง
อืม
แล้วด้าเองก็เป็นคนที่คิดว่าการที่สองคนมีปัญหามันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมีปัญหาด้วย
อ่า
เหมือนแบบอันนี้แบบขอเปรียบเทียบนะคะสมมติว่า เรามีเพื่อนอยู่สองคนแล้วเขาเป็นแฟนกันแต่เราเป็นเพื่อนทั้งสองฝ่ายเลยแล้วเขาเลิกกันมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้อง
อ่า
เลิกกัน
เลิกเป็นเพื่อนทั้งสอง
อื
คือมองอย่างนี้มาเสมอค่ะ
ม อืมอืมแต่ว่าปัญหาเรื่องนี้ก็ ไม่ต้องไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะ
ก็ถ้าสามารถ เคลียร์กันได้ก็อยากให้เคลียร์กันแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปเราไม่มีส่วนในการตัดสินใจนี้ค่ะเราเป็นคนนอกเนาะ
ใจ
เออ
อ่ะพูดถึงความหวังของอแมนด้าหน่อยกับการส่งมิเชลไปความหวังเรายังไงบ้าง100%นี่คือให้กี่เปอร์เซ็นต์ดี
<laughs> ค่ะ ก็อย่างที่น้องเขาบอกเมื่อกี้บนเวทีเลยค่ะน้องเขาหวังมงน้องเขาพูดอย่างนี้เราก็ต้องหวังมงอยู่แล้วค่ะ
มงตกมาแน่ไหมคะแมนด้า
มาแน่ค่ะ
อ่า
อแมนด้าไม่กลัวเรื่องเกี่ยวกับการเมืองระหว่างสองเวที
เวทีไหนอะ
ระหว่างมิสซูปรากับ ทาง MGI หนูได้มองเรื่องตรงนี้ไว้บ้างไหม ว่ามันจะกระทบต่อกับ ที่มิเชลไปประกวดหรือเปล่า
การเข้ารอบ
คือก่อนที่จะมา collaborate แน่นอนว่าก็ต้องมีคุยกับ ฝั่งนู้นอยู่แล้วค่ะแล้วเขาบอกว่าโอเค
อ่า
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเคลียร์กันมาเรียบร้อยเคลียร์ไว้แล้ว
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าไม่เคลียร์เราก็
ไม่รู้จะส่ง
เนาะ แต่เราก็ดีใจที่แบบทุกคนร่วมงานกันได้
happy
พอด้าบอกว่าเคลียร์พอด้าบอกว่าเคลียร์อย่างเงี้ยหลายคนก็จับสงสัยว่าปีหน้าเนี่ยยังจะเป็นของอแมนด้าอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะโอนกรรมสิทธิ์ไปให้ใครอะไร
นะ ยังถือมา
โอนไปให้ใครคือตอนนี้ยังเป็นของด้าอยู่ค่ะ
อ่า อนาคตไม่แน่นอน
ไม่ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเราจะไปในเวไหนดี
เพราะอแมนด้าก็ เพราะอแมนด้าก็ซื้อมา1 ปี ซื้อมาไว้1 ปีใช่ไหมลูก1 ปีก่อน
สัญญากี่ปี
สัญญากี่ปี
คะ
สัญญา
ซื้อลิขสิทธิ์มากี่ปี
มันมี1กับ3
อ๋อแล้วหนูอยู่ตรงไหน แล้วหนูอยู่ตรงไหน
ที่หนึ่งเดือนที่สอง
มาเท่าไหร่
อแมนด้า
จริงๆเป็น3ค่ะ
โอเค
จริงๆเราคิดว่าจะมีพูดคุยกับพี่ณวัฒน์ไหมว่าเหมือนแบบปีหน้าคือถ้า1 ใน 10 คนอาจจะแบบส่งไปสู่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยมีแผน
ปีหน้าเหรอคะอุ๊ยยังเอาปีนี้ก่อนค่ะ ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
แสดงว่าปีหน้าก็มีโอกาสถ้าเผื่อว่าทุกอย่างไม่พร้อมก็คือเราจะจัดประกวดเองหานางงามเอง
ใช่ค่ะก็ต้องดูอนาคตก่อนว่าจะเอายังไงดีค่ะ
อ่ะ train น้องเตรียมจะ train มิเชลยังไงไหมคะ
train มิเชลยังไงก็เดี๋ยวแบบก็คุยกับน้องอยู่ว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวคุยกันว่าอะไรยังไงเป็นกังวลตรงไหนไหมแต่ดูน้องเขาก็ล้านลาน่ารักร่าเริงดีด้าว่าไม่น่ามีปัญหาค่ะ
อันนี้ด้าดูทั้งเชลแล้วก็ตัวไหนด้วยไหมครับในการ train ทั้งคู่เลยไหม
แต่ไหนเขาเก่งของเขาอยู่แล้วเขาเป็นแอร์ใช่เป็นสจวตใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแบบแอร์
ขอแอร์ใหม่ได้ไหมขอแอร์ใหม่ได้ไหม
แอร์เมื่อกี้จะบอกแอร์โฮสเตสแอร์
อันนี้
สจวต
อแมนด้าต้องบินไปกับมิเชลด้วยไหมคะกับไนท์ด้วยไหม
คืออยากไปมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าประเทศโปแลนด์เป็นประเทศที่ไม่เคยไป แล้วก็เมื่อกี้มันมีทริซ่าบอกว่าประเทศเขาน่าไปดีมาก
เคลียร์คิวยังครับได้คิวได้ไหม
มีถ่ายติดซีรีส์นิดนึงกำลังให้จุ๋มจิ๋มเคลียร์อยู่
อ่ะแล้วอย่าง part ของเราต้องสนับสนุนอะไรน้อง
ให้กำลังใจค่ะ ก็เป็นฝ่ายแบบเป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาโอเคที่จะเข้าหาและเขารู้สึกว่ากังวลหรือว่ามีปัญหาอะไรคือเราพร้อม support แล้วก็พร้อมช่วยเหลือค่ะ
อย่างเรื่องอย่างอื่นเหรอคะหลังบ้านเรื่องชุดเรื่องอะไรพวกเนี้ยอแมนด้าต้องเป็นคน support ทุกอย่าง
ก็คือทางทีมก็คือทุกใช่เป็นทีมค่ะ ถ้าแมนด้าคนเดียวคือ
ไม่ไหว
คงงง <laughs> เพราะชุดตัวเองยังไม่ได้ดูแลเองเลย
แต่การร่วมมือกับบอลนวัตในครั้งนี้ก็ไม่ได้กดดันอะไรใช่ไหมครับ
ไม่อะไรนะคะ
ไม่ได้กดดัน
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
สบาย joy ๆ
ดีค่ะก็ happy ดีก็ดีใจที่เหมือนได้มาจับมือกัน เพราะว่าด้าเองก็สนิทกับทีมภูเก็ตมากๆ ซึ่งเขาตอนนี้ก็ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe ภูเก็ตใช่ไหมคะ ก็เขาทำงานกับพี่ณวัฒน์เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นเหมือนแบบ Big Happy Family กลับมา
หรือว่าเรามองว่าทีมมันทำให้ทีมแข็งแรงขึ้นไหม พอแบบแต่ละคนก็คือแบบระดับมืออาชีพระดับแบบตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยมารวมตัวกัน
ทีมไหนนะคะ
ทีมพวกเรามาจับมือร่วม
อ๋อทีมที่จะส่งไปใช่ไหมคะ อ๋อใช่ค่ะ หนูงง
กับการที่ครั้งนี้เราไม่ได้มีการจัดงานเนาะทีนี้มันก็จะมีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องการอำลาตำแหน่งของคนปีที่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ได้มีการแบบว่าทักหาแตงกวาหรืออะไรยังไงมีการบอกกล่าวยังไงไหม
คือจริงๆอ่ะ ตอนแรกที่จะจัดประกวดอะค่ะอยากให้แตงกวามามากๆ เพราะว่าเราเองก็รู้จักแตงกวาเนาะแต่ว่าพอมันไม่ได้จัดประกวดแล้ว ทุกอย่างมันฉุกละหุกแล้วมันกระทันหันอะคือต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้ทักหาน้องไป แต่ว่าน้อง เหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยอยู่แล้วอะค่ะเออใช่เขาไม่ได้อยู่ประเทศไทย เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันน่าจะไม่เป็นอะไร
แต่จะไม่มีปัญหาไม่มีดราม่า
ก็ขอให้ไม่มีแต่ว่าถ้าปีหน้าจัดก็ น้องมาอำลาอีกรอบได้ค่ะมาลา
โอเคไหม
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เจอไหนลูก
ขยับเลยนะอาจจะ
ได้ได้ได้ต้องการ